ปอบในสร้อย เมื่อกลางคืนที่ผ่านมา หลังจากฉลองปีใหม่ได้เพียงอาทิตย์กว่าๆผมก็ได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวร้ายจากที่บ้าน พ่อของผมโทรมาบอกว่า อาผู้หญิงที่อยู่ต่างจังหวัดได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อเช้านี้ ตัวผมที่ยังอยู่ในอาการมึนงง เนื่องจาก after shock ของงานที่ต้องเคลียร์หลังปีใหม่ จึงยังไม่เข้าใจในคำพูดนั้น ต้องใช้เวลาพักใหญ่ให้ได้พักสมอง จึงได้เรียบเรียงคำพูดของพ่ออีกครั้งจนเข้าใจ ยังไงนะพ่อ ขออีกทีผมงงอยู่ อามึงตายแล้ว ถ้าไม่ติดอะไรก็มางานศพนะ ตอนนี้ญาติพี่น้องอยู่ที่วัดกันหมดแล้ว แม้ความสัมพันธ์ของผมกับอาคนนั้นจะไม่ได้ลึกซึ้งอะไรมากมาย แต่ก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่จะเหินห่าง ผมมีอาการน้ำตาคลออยู่เหมือนกัน กับข่าวร้ายนั้น จัดการธุระส่วนตัว และงานที่ค้างค้างอยู่จนเรียบร้อย ก็ตีรถไปยังจังหวัดที่อาคนนั้นอยู่ นั่นคือสุโขทัย คอยสอบถามทางกับพ่ออยู่เนืองๆว่าศพอาตั้งอยู่ที่วัดไหน ในใจก็นึกสงสัยอยู่ไม่น้อยว่าเหตุใดจึงไม่ตั้งศพสวดมนต์ที่บ้าน อาตายอย่างไร จึงเอาเข้าบ้านไม่ได้ และคำตอบที่พ่อของผมบอกมา ทำให้ต้องกระทืบเบรกจนล้อตาย กูที่นั่งมาด้วยต้องหัวขมำ อามึงโดนปอบกินนอนซมอยู่เป็นอาทิตย์ ปอบ ปอบนี่นะพ่อ เออมาถึงค่อยคุยกัน ระยะทางจากตรงที่ผมอยู่ไปถึงวัดที่ตั้งศพอานั้น ไม่ได้ห่างไกลกันมากนัก หลังจากวางสายก็ประมาณสิบห้านาทีก็ถึง เรื่องแปลกๆมันเกิดขึ้น ตั้งแต่ยังไม่ลงจากรถ เพราะท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมพื้นที่โดยรอบนั้น ไฟหน้ารถของผมสาดไป ทำให้เห็นว่าอาของผมคนที่เสียชีวิตนั้น ยืนอยู่ไม่ห่าง และยังมีคนอีกหนึ่งคน เหมือนกับขี่คออยู่ด้วย มันจะไม่อะไรเลยและผมก็คงคิดว่านั่นเป็นอาการตาฝาดเนื่องจากตั้งแต่ตื่นนอนผมยังไม่ได้พักผ่อน ใช้สายตากับงานมาทั้งวัน เลิกงานแล้วยังต้องขับรถต่อเกือบอีกสองร้อยกิโล กล้ามเนื้อตาผมมันจึงล้าทำให้เห็นภาพหลอน ถ้าไม่ใช่เพราะเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆมันเอ่ยประโยคนึงออกมาปากคอสั่น นั่นอามึงหรือเปล่า แล้วนั่นใครขี่คอแกอยู่วะนั่น อาการขนลุกวาบไล่ตั้งแต่ตาตุ่มขึ้นมาถึงกลางกระบาลเป็นอย่างไรผมก็เพิ่งจะได้เข้าใจวันนี้เอง แม้จะเป็นเพียงแค่แวบเดียวที่อาของผมมาปรากฏตัวให้เห็น แต่กิริยาและองค์ประกอบที่ได้สัมผัสมันชวนหลอนอย่างที่สุด เท่านั้นยังไม่พอ ฝูงหมาวัดนับสิบตัวที่ไม่รู้ว่าตอนแรกไปหมกตัวอยู่ที่ไหนกัน ตอนนี้กลับมายืนล้อมรถของผม แล้วกุ่งคอหอนเสียงระงมลั่นวัด เดือดร้อนพระสงฆ์องค์เณรที่อยู่ใกล้ๆต้องมาเอ็ดไล่ให้ไป เก็บความรู้สึกทุกอย่างในตอนนั้นคุมเอาไว้ก่อน ตอนนี้สิ่งเดียวที่ผมคิดได้คือ ต้องเข้าไปช่วยงานอาก่อนเป็นอันดับแรก ภาพของอามาปรากฏกายให้เห็นเมื่อครู่ คงเป็นเพียงการทักทาย หรือไม่ก็กล่าวขอบคุณเท่านั้น คงไม่ได้มีความในอะไรแฝงอยู่ละมั้ง ผมคิดเช่นนั้น จนกระทั่งผมก้าวขึ้นไปบนศาลา ก็ต้องสะดุ้งอีกครั้ง ตัวชาแขนทื่อจนแทบล่าจะตกกระไดลงมา พอที่ข้างโลง ผมเห็นกับตาเลยว่าอาของผมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น โดยมีใครอีกคน ยืนแอบอยู่ข้างหลังในท่าโอบกอดเขาเอาไว้ ครั้งนี้ไม่ใช่การปรากฏตัวเพียงแวบเดียว แต่อาของผมยืนนิ่งอยู่เช่นนั้นนานทีเดียว ส่วนคนที่ยืนโอบกอดอยู่ข้างหลังนั้น ด้วยระยะเวลานาน พอทำให้ผมได้เห็นการกระทำทุกอย่างได้เด่นชัด คนคนนั้นค่อยๆเลื่อนท่อนแขนที่โอบร่างของอาผมไว้ให้รัดแน่นเข้ามา จากนั้นก็ยื่นหน้ามาซบบนไหล่ของอาผมแล้วยิ้มยิงฟันหน้าสุดสยอง และดูเหมือนภาพนั้นจะไม่ใช่แค่ผมที่เห็นคนเดียวอีกแล้ว เพราะเพื่อนของผมที่เดินตามกันขึ้นมา มันอุทานออกมาดังลั่นพร้อมกับคว้ามือผมไปจับไว้จิกเล็บแน่น คนคนนั้นใช้มือซีดเสียวบิดหน้าของอาผมเข้ามาหาแล้วอ้าปากกว้าง มันกว้างมากจนน่าจะอมหัวศีรษะของอาผมได้เลย และมันก็เป็นอย่างที่ผมคิดไม่มีผิด เพราะคนคนนั้น งับมับเข้าให้ แล้วอมศีรษะของอาผมเสียมิด อาของผมดิ้นพลาดพลาดด้วยอาการทรมานอย่างเห็นได้ชัด และก็ค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตา ทั้งผมทั้งเพื่อนพากันขาอ่อนไหลลื่นตกกระได ที่มีความสูงเกือบสิบขั้น ลงไปนอนทับกันอยู่ข้างล่าง ร้องเอะอะโวยวายลั่นจนคนในงานแตกตื่น เป็นงานให้ญาติพี่น้องต้องเข้ามาดูอาการกันจ้าละวัน พอปฐมพยาบาลกันพักใหญ่ก็ค่อยได้สติ ผมหวาดกลัวและข้องใจมากเรื่องสาเหตุการตายของอา จึงเอ่ยปากถามพ่อไปว่า เรื่องมันเป็นอย่างไรกันแน่ พ่อมองดูนาฬิกา เห็นว่ากว่าจะถึงเวลาพระขึ้นสวด ยังมีเวลาอีกพักใหญ่ จึงสะกิดบอกให้อาเขยเป็นคนเล่า แกเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่อาของผมซึ่งอุตส่าห์เดินทางมาจากต่างจังหวัดมาร่วมฉลองปีใหม่พร้อมกับคนอื่นๆ เช้าวันรุ่งขึ้นก็ต้องรีบเดินทางกลับ เพราะบ้านของแม่ผัวแก ซึ่งอยู่ที่ภาคอีสานเกิดเรื่อง แม่ผัวเกิดล้มป่วยรับปีใหม่เสียได้ ขับรถไปได้เพียงครึ่งทาง ซึ่งยามนั้นก็เป็นเวลาเกือบสามทุ่ม ก็ต้องพักเหนื่อยกัน เพราะทั้งอาและอาเขยพักผ่อนไม่เพียงพอ คืนวันสิ้นปีฉลองกันเสียดึกดื่น จึงเลือกเอาโรงแรมข้างทางพักผ่อนนอนหลับเอาแรงกันก่อน กะว่าเช้ามืดค่อยออกเดินทางต่อ อาเขยเล่าให้ญาติคนอื่นๆรวมทั้งผมฟังว่า ก่อนที่จะเข้านอนกัน อาของผมดันเหลือบไปเห็นฝาเพดานแผ่นหนึ่งเปิดแง้มอยู่น้อยๆและมีแสงสว่างเหลืองๆเล็ดลอดออกมาให้เห็นเป็นสังเกต จึงได้ลองบอกผัวพร้อมกับชี้ชวนให้ดู อาเขยผมเป็นคนไม่ค่อยสนใจใคร่เรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองเท่าไหร่ จึงหันหลังให้และเตรียมตัวจะนอน แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งน้อยๆ เมื่อรู้สึกว่าเตียงมันยุบยวบลงแปลกๆ พอหันกลับมาก็ต้องเอะอะ เพราะอาของผมกำลัง ปีนขึ้นเก้าอี้ไม้เพื่อที่จะได้เอื้อมขึ้นไปเปิดฝาที่แง้มอยู่นั้นถึง ทำอะไรน่ะแม่มึง อ้าวถ้ายังไม่นอน ก็มาจากเก้าอี้ให้ฉันก่อนเร็ว อาของผมหันมาตะคอกกลับใส่อาเขยที่นอนทำตาปิบๆตั้งกระทู้ถามอยู่ตรงนั้น สุดท้ายก็ต้องยันกายลุกขึ้นมานั่งจับเก้าอี้ให้เมีย เพราะรู้ว่าถ้าหากทำให้ไม่พอใจแล้วไซ อานุภาพของอารมณ์โกรธนั้นรุนแรงเพียงไหน ครู่เดียว อาของผมก็ดันฝาให้เปิดกว้างพอและล้วงมือกวาดเข้าไปหาสิ่งของอะไรก็ตามที่ส่องแสงอยู่นั้น แล้วแก ก็ร้องออกมาอย่างดีใจ พร้อมกับยื่นสิ่งที่อยู่ในมือให้อาเขยดู นะนี่มันทอง อาเขยผมเงยหน้าขึ้นมองแล้วก็ต้องตาลุกวาว เพราะที่อาผมถืออยู่นั้นเป็นสร้อยคอทองคำเส้นเคือง กากขนาดเอาจากสายตา หากไม่ตีโป่งก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสองสามบาท แล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้น เพราะอาของผมเกิดทรงตัวไม่อยู่ล่วงลงมาจากเก้าอี้แบบไม่ทันตั้งตัว ดีว่ามันกระแทกกับเตียงก่อน แล้วจึงลงไปกระแทกกับพื้นข้างล่าง มิเช่นนั้นคงได้หัวฟาดคอหักตายคาที่กันไปข้าง สองผัวเมียนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มองสร้อยคอทองคำเส้นนั้นด้วยอาการดีใจ แต่พออาเขยผมจะขอดูให้ชัดๆกลับถูกอาของผมตะคอกใส่ราวกับไม่ใช่ผัวเมียกัน อย่ามายุ่งกับของของกู อาเขยบอกว่า ตอนนั้นแวบหนึ่งเกิดกลัวเมียตัวเองขึ้นมาจับจิต ราวกับว่าผู้หญิงตรงหน้าไม่ใช่คนที่ร่วมเรียงเคียงข้างหมอนอยู่ด้วยกันมาสิบยี่สิบปี แต่เป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้ หลังจากที่ทำตาขวางขู่ฟ่อๆเป็นจงอางหวงไข่ใส่ผัวตัวเอง อาของผมก็หันหลังให้ทิ้งตัวลงนอนไม่พูดไม่จาใดๆอีก อาเขยผมตอนแรกก็ว่าจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ยังนึกเคือง ที่จู่ๆถูกตะคอกขึ้นมึงคูใส่เมื่อครู่ จึงนอนหันหลังให้เช่นกัน คืนนั้นแกก็ฝัน ฝันว่าไปที่ไหนก็ไม่รู้ โดยจับมือกับอาของผมเดินเคียงข้างกันไป จู่ๆอาของผมก็เอ่ยขึ้นเสียงเศร้าปนสะอื้น พ่อมึงเอ้ยฉันรักแกนะ ดูแลตัวเองให้ดีๆตอนฉันไม่อยู่แล้ว แล้วจู่ๆอาของผมก็ถูกกระชากให้ลอยหายไปโดยอะไรก็ไม่ทราบ แม้จะพยายามร้องเรียกวิ่งตามแค่ไหนก็ไม่ทัน ที่สุดก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะนาฬิกาปลุกดังขึ้น พอลืมตาตื่นขึ้นก็เห็นว่าอาของผมนั่งกอดเข่าจ้องมาจากเก้าอี้รับแขกที่ตั้งอยู่ปลายเตียง ถามอะไรก็ไม่ยอมตอบสักคำ เอาแต่นิ่งเงียบจ้องตาเขม็งอยู่แบบนั้น จัดการอาบน้ำอาบท่าแล้วจึงออกเดินทางกัน ตลอดเวลาแกแอบสังเกตอาของผมที่มีอาการแปลกๆเอาแต่นั่งนิ่งเป็นเสาหิน จ้องเขม็งไปข้างหน้าอย่างเดียว ถามคำตอบคำ บางครั้งก็ไม่ตอบเอาดื้อๆและเมื่อมองไปที่คอ ก็พบว่าสวมสร้อยเส้นที่เจอเมื่อคืนแทนสร้อยพระที่สวมอยู่เป็นประจำเสียแล้ว ที่สุดทั้งสองก็ขับรถไปถึงบ้านแม่ผัวในตอนบ่ายแก่ๆ แต่อาการของอาก็แปลกไปอีก แกไม่ยอมลงจากรถ เอาแต่นั่งอยู่แบบนั้น จนอาเขยของผมที่เดินเข้าบ้านไปแล้วต้องออกมาตาม แต่พอเปิดประตูรถได้ก็ต้องหงายหลัง เพราะถูกถีบเข้าที่หน้าท้องน้อยเต็มแรง เท่านั้นยังไม่พอ อาของผมยังพูดออกมาเป็นเสียงผู้ชายห้าวๆอีก มันเป็นคำพูดที่ทำให้ทั้งอาเขยและญาติกันที่มาเฝ้าใกล้คนแก่ถึงกับหน้าซีด เอาเหล้าเอาไก่มาให้กูกิน กูหิว ไม่อย่างนั้นกูจะกินอีนี่เสีย อาการแบบนั้นคนแถบอีสานเขารู้กันทั่วหน้าว่าผีเข้า แต่จะเป็นผีใครหรือผีอะไรนั้นต้องหาคำตอบกันอีกที แม้จะกินทั้งเหล้าทั้งไก่ตามที่ร้องขอแล้ว แต่ผีตัวนั้นก็ยังไม่ยอมออกจากร่างของอาผม มันสิงอยู่แบบนั้นสร้างความทรมานทางร่างกายให้แกจนทรุดโทรม ข้าวปลาไม่ยอมกินพูดคุยด้วยก็ไม่โต้ตอบ เอาแต่นั่งตาขวาง หาทั้งพระทั้งหมอธรรมมาจัดการ จะด้วยไม้นวมคือการเจรจา หรือด้วยไม้แข็งฟาดด้วยหวายสวดไล่ด้วยคาถาก็ไม่เป็นผล มันอยู่ในร่างของอาผมสิงอยู่แบบนั้นเป็นอาทิตย์ จนในที่สุดร่างกายก็ทนไม่ไหว อาของผมล้มหมอนนอนเสื่อผอมเก้งเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก อาเขยพาตัวกลับมาที่สุโขทัย กะว่าจะมาหาทางรักษาเอาที่นั่น แต่ก็ไม่ทันการ พอเช้ามืดวันนั้น ทันทีที่ขับรถเข้าบ้าน อาของผมที่นอนเหี่ยวเป็นผักก็ตะเบงเสียงหัวเราะขึ้นดังลั่น พร้อมกับบอกว่า กูจะไปแล้ว เท่านั้นเอง แล้วก็ชักตาตั้งและสิ้นใจไปดื้อๆโดยที่อาเขยของผมช่วยอะไรไม่ได้เลย และที่แปลกก็คือ สร้อยทองที่อาของผมสวมไว้ตั้งแต่วันที่ออกจากโรงแรมจนกระทั่งสิ้นใจ มันไม่ได้สวยสดใสเปล่งปลั่งดังตอนแรก กลับหมองคล้ำมีสีดำจับตามขอบราวกับเป็นทองที่ถูกทิ้งเอาไว้ให้ตากลมตากฝนมานานนับร้อยปี มันเป็นแบบนี้นี่เอง ผมอุทานขึ้น ทั้งพ่อและอาเขยถามว่าหมายความว่าอย่างไร ผมจึงเล่าเรื่องราวที่ตัวเองและเพื่อนเห็นตั้งแต่จอดรถมาเมื่อตอนหัวค่ำ และสาเหตุที่ทำให้พวกเราลองลั่นตกกระไดเมื่อครู่ อาเขยของผมเหลียวมองไปยังโลงศพของอาแล้วร้องไห้โฮ บอกว่ามันคงเป็นเพราะสร้อยเส้นนั้นเป็นแน่ มันต้องมีอะไรสิงอยู่ในนั้นและกินอาของผมจนตาย เพราะอาไปจับมันเข้าอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากวันเผา พวกเราไปเก็บกระดูกกันตอนเช้า ปรากฏว่า กระดูกของอาผมไม่เป็นสีขาวหรือเหมือนของคนอื่นๆที่เคยเห็น มันเป็นสีดำสนิททุกชิ้นราวกับมีคนเอาสีมาทาเอาไว้ สัปเหร่อบอกว่า แบบนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของคนโดนของ หรือไม่ก็ถูกปอบกินจนตายไม่ผิดแน่ ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากที่พวกเราคิดเลยสักนิดเดียว ที่อาของผมตายคงเป็นเพราะผีปอบที่สิงอยู่ในสร้อยเส้นนั้นจริงๆ นั่นแหละครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หากพวกคุณถูกใจ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ